เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรทางการเกษตรที่หลากหลาย และบางชนิดนั้นสามารถพบได้ทั่วไปตามท้องตลาด จากโครงการการส่งเสริมการลดขยะเปียกของรัฐบาลโดยการให้นำผลผลิตที่มีตามท้องถิ่นกลับมาใช้ให้เกิดศักยภาพและเกิดผลประโยชน์มากขึ้น เนื่องจากในประเทศไทยมียางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจของทางภาคใต้ โดยมีการปลูกยางพาราและนำเอายางพาราเข้ากระบวนการผลิตต่างๆ เช่น หมอนยางพารา ยางรถยนต์ ถุงมือยาง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงคิดค้นการทดลองที่ทำให้น้ำยางพาราแข็งตัว โดยการใช้สารจับตัวน้ำยางพาราจากเปลือกสับปะรด โดยปกติการใช้กรดฟอร์มิกซึ่งเป็นสารเคมีที่ส่งผลเสียต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการลดการใช้สารเคมีต่อเกษตรกร ชาวสวนยางพารา ทางคณะผู้จัดทำจึงคิดค้นการนำเปลือกสับปะรดจากท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์และช่วยลดการใช้สารเคมีค่ะ
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการแข็งตัวของน้ำยางพารา ระหว่างสารจับตัวน้ำยางพาราจากเปลือกสับปะรด และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อสารจับตัวน้ำยางพาราจากเปลือกสับปะรด ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ระยะเวลาที่หมักน้ำยาฆ่ายาง ตัวแปรตาม การแข็งตัวของน้ำยางพารา ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำตาลทราย ปริมาณน้ำยางพารา ปริมาณของสารจับตัวน้ำยางพาราจากเปลือกสับปะรด วัสดุอุปกรณ์ เปลือกสับปะรด น้ำตาลทราย น้ำเปล่า ถังพลาสติกทึบแสง มีด เครื่องชั่ง แท่งแก้วคน บีกเกอร์ กระบอกตวง
วิธีการทดลอง หนึ่ง นำเปลือกสับปะรดมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย สอง นำน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัมไปละลายในน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร ในถังพลาสติกทึบแสง เพื่อทำน้ำยาฆ่ายางจากเปลือกสับปะรด สาม นำเปลือกสับปะรดจำนวน หนึ่ง กิโลกรัมไปผสมกับน้ำที่ละลายน้ำตาลไว้แล้ว สี่ ทำการหมักสารจับตัวน้ำยางพาราเป็นเวลา สาม วัน เจ็ด วัน และ สิบห้า วัน ห้า ทำการทดลองสารจับตัวน้ำยางพาราที่หมักทิ้งไว้ สาม วัน เจ็ด วัน และ สิบห้า วัน โดยทดลองในสัดส่วนระหว่างน้ำยางพารา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อสารจับตัวน้ำยางพารา สิบ มิลลิลิตร หก บันทึกและสังเกตผลการทดลองทำการสรุปผล
ตารางที่หนึ่งนะคะจะแสดงผลการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระยะเวลาในการหมักน้ำส้มฆ่ายางกับเวลาในการแข็งตัวของน้ำยางพาราค่ะ เราจะมีการหมักเป็นระยะเวลา สาม วัน เจ็ด วัน และ สิบห้า วันนะคะ โดยเราจะทำการทดลอง สาม ครั้งนะคะ และจะหาผลเฉลี่ย เราจะมีการทดลองสัดส่วนระหว่างน้ำยางพารา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำส้มฆ่ายาง สิบ มิลลิลิตรค่ะ ระยะเวลา สาม วันนะคะ ครั้งที่หนึ่งจะ ทดลองได้ หกร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่ วินาทีค่ะ ครั้งที่สองคือ หกร้อยหกสิบหกจุดห้าหก วินาทีค่ะ ครั้งที่สามคือ หกร้อยหกสิบสี่จุดสี่เก้า วินาทีค่ะ จะได้ค่าเฉลี่ยคือ หกร้อยหกสิบห้าจุดสี่สาม วินาทีค่ะ ระยะเวลา เจ็ด วันนะคะ ครั้งที่หนึ่งจะได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่แปด วินาทีค่ะ ครั้งที่สองคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหนึ่ง วินาทีค่ะ ครั้งที่สามคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหก วินาทีค่ะ จะได้ค่าเฉลี่ยเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกสอง วินาทีค่ะ ระยะเวลา สิบห้า วันนะคะ จะได้ครั้งที่หนึ่งคือ สองร้อยสี่สิบสองจุดห้าเจ็ด วินาทีค่ะ ครั้งที่สองคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสาม วินาที และครั้งที่สามคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า วินาทีค่ะ จะได้ค่าเฉลี่ยคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม วินาทีค่ะ สำหรับตารางที่สองนะคะ จะแสดงผลการประเมินความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรดค่ะ โดยเราจะวัดจากด้านการใช้งาน ด้านคุณภาพของวัสดุ แล้วก็จะหาค่าเฉลี่ยค่ะ โดยจะมีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดจำนวน สิบ คนค่ะ ซึ่งจากการสำรวจ ได้ทำการเก็บความพึงพอใจในระดับต่างๆนะคะ ซึ่ง จากตารางจะได้ว่ามีระดับความพึงพอใจมากที่สุดเนี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ค่ะ ระดับความพึงพอใจมากร้อยละ สามสิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ ระดับความพึงพอใจปานกลางร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ค่ะ แล้วก็สามารถสรุปคะแนนทั้งหมดที่กลุ่มตัวอย่างได้ทำการประเมินก็คือ สี่จุดหกศูนย์ ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในเกณฑ์ระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
สรุปผลอภิปรายจากการทดลองน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรด พบว่าน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรดสามารถใช้งานได้จริง เพราะสามารถทำให้น้ำส้มฆ่ายางแข็งตัวได้โดยใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่มีสารเคมีจากกรดตกค้างภายในน้ำยางพารา มีประสิทธิภาพความพึงพอใจในเกณฑ์ความพึงพอใจมากที่สุด และวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรด ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในชุมชน และไม่มีสารเคมีโดยส่วนประกอบหลักของน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรดของคณะผู้จัดทำ คือน้ำเปล่าหนึ่งลิตร น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม เปลือกสับปะรดหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งสามารถหาได้ง่ายโดยนำน้ำเปล่าหนึ่งลิตรมาผสมกับน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม นำเปลือกสับปะรดหนึ่งกิโลกรัมลงในถังหมัก ที่ได้ผสมน้ำเปล่าและน้ำตาลไว้ หมักทิ้งไว้เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน น้ำส้มฆ่ายางจึงมีประสิทธิภาพสูงสุด
จากการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างระยะเวลาในการหมักน้ำส้มค่ายาง กับเวลาในการแข็งตัวของน้ำยางพารา ทดลองจำนวน สาม ครั้ง มีผลการทดลองดังนี้ เมื่อทดลองใช้น้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรดหลังหมักทิ้งไว้ สาม วัน โดยสัดส่วนระหว่างน้ำยางพารา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำส้มค่ายาง สิบ มิลลิลิตร พบว่าเวลาเฉลี่ยในการแข็งตัวของน้ำยางพาราคือ หกร้อยหกสิบห้าจุดสี่สาม วินาที ทดลองใช้น้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรดหลังหมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน โดยสัดส่วนระหว่างน้ำยางพารา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำส้มค่ายาง สิบ มิลลิลิตร พบว่าเวลาเฉลี่ยในการแข็งตัวของน้ำยางพาราคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกสอง วินาที และทดลองใช้น้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรด หลังหมักทิ้งไว้ สิบห้า วัน โดยสัดส่วนระหว่างน้ำยางพารา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำส้มค่ายาง สิบ มิลลิลิตร พบว่าเวลาเฉลี่ยในการแข็งตัวของน้ำยางพาราคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม วินาที จากการวิเคราะห์ข้อมูลระดับความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง ที่มีต่อน้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรดจำนวน สิบ คน สรุปคะแนนทั้งหมดที่กลุ่มตัวอย่างได้ทำการประเมินคือ สี่จุดหกศูนย์ ซึ่งมีระดับความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์ที่มีระดับความพึงพอใจมากที่สุด
ในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ อย่างแรกคือประสิทธิภาพของน้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรดค่ะ สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ เจ็ด วันแรกหลังจากการหมักค่ะ แต่เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น เราควรหมักไว้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ประสิทธิภาพค่ะของน้ำส้มค่ายางอาจจะเสื่อมสภาพตามกาลเวลาค่ะ และในส่วนของข้อเสนอแนะข้อที่สองค่ะ คือการเพิ่มปริมาณค่ะ ในส่วนของปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำตาล และปริมาณสับปะรดค่ะ เราสามารถเพิ่มได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จากน้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม เพิ่มเป็น สาม กิโลกรัม หรือ สี่ กิโลกรัมค่ะ จากปริมาณน้ำ หนึ่ง ลิตร เพิ่มเป็น สาม ลิตร หรือ สี่ ลิตรค่ะ หรือปริมาณของสับปะรดค่ะ จาก หนึ่ง กิโลกรัม เป็น สาม กิโลกรัม หรือ สี่ กิโลกรัมค่ะ
หลังจากที่พวกเราทางคณะผู้จัดทำได้จัดทำโครงงานเรื่องน้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรด วันนี้พวกเราจะนำเสนอภาพรวมจากการทำโครงงานตั้งแต่ต้นจนจบในครั้งนี้กันค่ะ การจัดทำโครงงานเรื่องน้ำส้มค่ายางจากเปลือกสับปะรด มีจุดเริ่มต้นจากการที่ทางคณะผู้จัดทำได้ให้ความสนใจในการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร นั่นก็คือเปลือกสับปะรดนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ โดยผู้ปกครองของทางคณะผู้จัดทำเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ เลยทำให้ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจที่จะนำเปลือกสับปะรดมามาทำเป็นน้ำส้มค่ายางนั่นเองค่ะ ในการดำเนินงานทางคณะผู้จัดทำในแต่ละคนได้นำปัญหาที่ตัวเองสนใจ หรือปัญหาที่ตัวเองเนี่ยพบเจอในชีวิตประจำวันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาพูดคุยกัน เพื่อจะกำหนดหัวข้อโครงงานค่ะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้กำหนดหัวข้อโครงงานแล้วว่า จะทำโครงงานเรื่องน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรด ทางคณะผู้จัดทำได้มีการศึกษาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับกระบวนการหมักเปลือกสับปะรด และการแข็งตัวของน้ำยางพาราค่ะ ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการขั้นตอนที่เราจะต้องลงมือทำน้ำส้มฆ่ายางจากเปลือกสับปะรดค่ะ ขั้นแรกคือเรานำเปลือกสับปะรดไปล้างทำความสะอาด นำน้ำเปล่าผสมกับน้ำตาลให้เข้ากัน หลังจากนั้นเนี่ยนำเปลือกสับปะรดที่ล้างแล้วเนี่ยไปผสมในน้ำเปล่ากับน้ำตาลค่ะ โดยเราจะหมักทั้งหมด สาม ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ สาม วัน เจ็ด วัน และ สิบห้า วัน เพื่อเปรียบเทียบกันว่าระยะเวลาทั้ง สาม ช่วงนี้ค่ะ ช่วงไหนที่ทำให้น้ำส้มฆ่ายางเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้น้ำยางเนี่ยจับตัวได้เร็วกว่ากันนั่นเองค่ะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยหมักครบตามกำหนดเวลา พวกเราเนี่ยได้นำน้ำส้มฆ่ายางเนี่ยไปให้กลุ่มตัวอย่างใช้ นั่นก็คือผู้ปกครองของคณะผู้จัดทำที่ประกอบอาชีพเกษตรกรชาวสวนยางจำนวน สิบ คนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยได้มีการบันทึกข้อมูล พวกเราได้นำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ และมาเปรียบเทียบกันว่าน้ำยางพาราที่หมักใน สาม ช่วง ช่วงไหนที่ทำให้น้ำยางพาราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ากัน แข็งตัวได้เร็วกว่ากันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยได้นำมาสรุปผลและจะทำเป็นโครงงาน ห้า บท และได้นำคลิปนำและได้นำมาทำคลิปนำเสนอนั่นเองค่ะ หลังจากการที่พวกเราเนี่ยได้ทำโครงงานทำให้พวกเราได้เห็นว่าวัสดุเหลือใช้เนี่ยทางการเกษตรหรือว่าวัสดุเหลือใช้ต่างๆอะค่ะ สามารถนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ และอาจช่วยลดต้นทุนในการใช้สารเคมีบางชนิด อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การจัดทำโครงงานในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ให้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังให้ทักษะกระบวนการอย่างฝึกการวางแผน การทดลอง การเก็บข้อมูล และการทำงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ